สวัสดีค่ะ อ้อนค่ะ ก็กลับมาพบกับอ้อนนะคะ ช่วงนี้เนาะโควิดใช่ไหมคะ เราก็ออกไปไหนไม่ค่อยได้ ไปเที่ยวก็ไม่ได้ ห้างก็ปิดนะคะ ช่วงนี้ค่ะ เอ๊ะ บางวันเราก็คิด เอ๊ะ จะกินอะไรดีนะช่วงนี้ จะไปเดินตลาดก็คนเยอะนะคะ อยากจะบอกว่าวันนี้ค่ะ อ้อนจะมานำเสนอเมนูนี้เลย นี่ค่ะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยำยำนะคะ รสสุกี้ทะเลนะคะ อยากจะบอกว่ารสนี้นะคะ เป็นรสที่อ้อนโปรดปรานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะ อ่า บาง บางยี่ห้ออย่างพวกมาม่าหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่นี่มันเป็นของยำยำนะ เขาจะเหมือนประมาณว่าของอ้อนอันเนี้ยอ้อนซื้อมา กินบ่อยแล้วแหละ โหแกะยากแป๊บนึงนะคะ แกะยาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เรามาดูข้างในนะคะ สำหรับข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะ เขาจะมีแบบซ่อมมาให้นะคะ ก็เหมือนของ ยี่ห้ออื่นนะ จะมีซ่อมมาให้อย่างนั้นนะคะ แล้วก็แต่ว่าของอันนี้นะ เขาไม่ได้แยกเครื่องปรุงมานะ เขาจะใส่เครื่องปรุงมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่น้ำแล้วมาลองกินกันเลยค่ะ เมื่อเราใส่น้ำลงไปแล้วนะคะ ก็บอกเขาบอกว่าให้เราประมาณสามนาทีนะคะ ถึงจะกินได้นะ แต่ว่าสำหรับยำยำเนี่ยก็มีหลายรสชาติให้เลือกเลยนะ มีพวกต้มยำอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถใส่เนื้อสัตว์ลงไปได้นะคะ พวกไก่พวกหมูนะคะ หรือไม่ก็ใส่ผักลงไปได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินดูกันค่ะ ก็กินได้แล้วนะคะ นี่เส้นจะประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนมาม่าทั่วไปแต่ว่ากลิ่น กลิ่นจะหอมหอมมากนะคะ แล้วข้างในก็เหมือนมีแบบ เนื้อปูอัด มีเนื้อปูอัด มีข้าวโพดนะคะ เนี่ยมีแบบว่า มีแบบเนื้อปูอัด เห็นไหมเอ่ย เล็กๆเนี่ยค่ะ มีเนื้อปูอัดนะคะ แล้วก็มีข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะ นี่ค่ะ อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก นี่นะคะเส้น เป่าก่อนนะคะร้อน เดี๋ยวเราจะมาลองซดน้ำดูนะคะ อืม แต่ที่อ้อนบอกนะคะว่า ของ yumyum สุกี้ทะเลเนี่ย น้ำเขาจะค่อนข้างข้นนะคะ จริงๆอ่ะ ถ้าคนที่ชอบใส่เนื้อสัตว์อะไรเนี่ยใส่ได้นะ เพราะว่าน้ำเขาข้นมากเลยนะคะ แต่วันนี้อ้อนไม่ได้ใส่เลย ไม่ได้ใส่อะไรนะคะ นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามากินต่อกันเลยดีกว่า ช่วงโควิดอย่างนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่เบื่ออาหารหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ลองมากิน yumyum เอ่อ สุกี้ทะเลดูนะคะ อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งก็ได้นะ สำหรับใครที่คิดเมนูไม่ออกว่าวันนี้จะกินอะไรนะคะ ค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากกดติดตาม ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอไปกิน yumyum สุกี้ทะเลต่อก่อนนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย